อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้มาพูดถึงนะครับมารีวิวนะครับการโอนเงินไปต่างประเทศนะครับ อ่านี่ผมจ้างปลานะครับจากอินโดนีเซียนะครับ อ่าวันนี้โอนไป สี่พัน บาทนะครับ อ่าเงินไทย สี่พัน นะครับอ่าเงินไปอินโดนีเซียนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยรูเปียนะครับ อ่ามันจะมานักตัวนี้นะครับค่าธรรมเนียมนะครับหกร้อยบาท นี่คือค่าธรรมเนียม ดูนะครับ อ่าเพิ่งโอนไปวันนี้นะครับ อันนี้ผมนำค่าของแท้นะครับ มีหลักฐานการโอนอะไรเรียบร้อยนะครับ โอนกับธนาคารนะครับอ่าผ่านเวสเทิร์นยูเนียนนะครับ อ่ะนี่นะครับโอนไปอินโดนีเซียนะครับ อ่ามีตราปั๊มของธนาคารเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างชัดเจนนะครับ การนำค้าของผมนะครับ ที่คุณว่าแพงว่าอะไรนะครับ ก็คิดดูเอาเองนะครับ ปลาในประเทศของเขาเขาจะขายก็ราคาทั่วไปนะครับ ไม่ได้ขายแพงหรอก แต่ว่าอย่างว่านะครับส่งนอกประเทศทีนึงนะก็ บวกไปหลายบาทนะครับขายได้แพงเหมือนของผมนะครับ ผมเคยส่งไปมาเลเซียนะครับปลา ขายในไทยก็ตัวร้อยสองร้อยปลาขายต่างประเทศก็ประมาณสามร้อยห้าร้อยแต่นะครับ จากนั้นก็ค่าธรรมเนียมนะครับให้นี่ชัดเจนเลย อ่าคนที่สั่งไว้นะครับ ก็รอรับปลานะครับ น่าจะไม่กี่วันน่าจะถึงมาปลา คุณสั่งของเจ้าอื่นก็มีใบนำข้าวการโอนเงินให้คุณไม่นะครับ เอาคิดดูเอาเองนะครับให้ลูกน้องลูกเลยนะครับ ตรงผมชัดเจนนะครับ ไม่มีแอบอ้างทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่าง มีหลักฐานครบหมดนะครับ อ่าเป็นชุดซุปเปอร์ VIP นะครับ ทีมงานบอกเลยนะครับ ทีมงานของอินโดนีเซียนะครับเจ้าของเขากัดเองอยู่ด้วยนะครับ อ่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวปลาถึงมาจะอัปเดตให้ดูนะครับขอบคุณครับ